สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม หัวใจมีตีนOnTheWay จะพาเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม เดินทางไปบนเส้นทางสายเหนือ ถนนที่มีทั้งความงดงามของภูเขาหมอกบางๆ และวัฒนธรรมล้านนาที่อบอุ่น เรากำลังอยู่บนทางหลวงหมายเลข 101 ครับ เดินทางจากอำเภอเมืองจังหวัดน่าน มุ่งหน้าสู่อำเภอปัว ในจังหวัดน่านนะครับ ในช่วงต้นคลิปนะครับ ผมจะมาแนะนำภาพรวมของทางหลวงหมายเลข 101 ให้เพื่อนๆได้ รับชมรับทราบนะครับ ทางหลวงหมายเลข 101 คือหนึ่งในถนนสายหลักที่สำคัญของประเทศไทย เป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างภาคกลาง และภาคเหนือฝั่งตะวันออก เริ่มต้นจากจังหวัดกำแพงเพชร เชื่อมกับถนนพหลโยธินที่ตำบลนครชุม แล้วทอดยาวขึ้นเหนือผ่านจังหวัดแพร่ เข้าสู่จังหวัดน่าน และไปสิ้นสุดที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านห้วยโกน อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน เชื่อมต่อกับเมืองเงินแขวงชัยบุรีประเทศลาว ถนนเส้นนี้มีระยะทางยาวรวมกันกว่า 500 กับอีก 5 กิโลเมตร และในช่วงอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่มาจนถึงด่านห้วยโกน ถือเป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงเอเชียหมายเลข 13 ด้วยนะครับ ช่วงนี้ถนนนั้นเป็น 4 ช่องจราจรนะครับสำหรับทางหลวงหมายเลข 101 บางช่วงเป็น 2 ช่องจราจร บางช่วงเป็น 4 ช่องจราจรนะครับ ในช่วงเริ่มต้นนี้ เราอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ เพิ่งเริ่มต้นเดินทาง สองข้างทางนั้นเป็นต้นสัก ที่จังหวัดน่านนี่ ถนนหลายเส้นนะครับ มีต้นสักยืนเด่นอยู่ริมทาง ให้ความร่มรื่น เขียวขจีสบายตาครับ ช่วงนี้นั้นมีงานซ่อมแซมถนน นี่แหละครับ ผิวถนนนั้นยังไม่ ตีเส้นจราจรนะครับ คลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2568 ขณะที่อัปโหลดคลิปนี้ ถนนน่าจะตีเส้นจราจรเรียบร้อยแล้ว อำเภอปัวในจังหวัดน่านก็เป็นอำเภอหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนะครับ นิยมมาเที่ยว ก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับ ที่อำเภอปัวไม่ว่าจะเป็นดอยสกาด ดอยภูคา ถนนลอยฟ้า วัดต่างๆก็สวยงามนะครับ เช่น วัดภูเก็ต วัดบึงสกัด หลายวัดเลยนะครับที่นี่ แล้วก็ในช่วงไฮซีซั่นก็จะเป็นช่วงที่ ฤดูข้าวนะครับฤดูทำนาข้าวนั้นก็จะเขียวขจี สลับกับวิวภูเขามองแล้วให้ความรู้สึกสดชื่นและสวยงามมากครับเรากลับมาที่ทางหลวงหมายเลข 101 กันต่อนะครับช่วงนี้นะครับถนนนั้นกำลังลาดยางใหม่ๆถ้า มีการตีเส้นจราจรแล้วถนนก็จะสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ สองข้างทางก็ขนาบด้วยทิวเขาและทุ่งนาสีเขียวที่ค่อยๆละลายไปตามสายตา จากตรงนี้เราจะวิ่งขึ้นเหนือผ่านอำเภอท่าวังผาแล้วก็ไปสิ้นสุดที่อำเภอปัวนะครับ จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ ระยะทางนั้นประมาณ70 กิโลเมตรจาก น่านสู่ปัวนะครับใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ 40-60 นาที แต่ถ้าเราชอบแวะจิบกาแฟบ้างชมวิวภูเขาบ้างก็บอกได้เลยว่าใช้เวลาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับเพราะว่า สองข้างทางนั้นก็มีคาเฟ่เยอะมีวิวสวยๆเยอะ ในช่วงแรกของคลิปนะครับเราอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดน่านช่วงนี้แถวตำบลผาสิงห์นะครับช่วงที่ถนนนั้นมีการลาดยางใหม่เมื่อ คลิปที่ผ่านมานะครับจากผาสิงห์ก็จะมุ่งหน้าไปที่ตำบลบ่อ จากตำบลบ่อก็ มุ่งหน้าต่อครับเข้าท่าวังผาที่ตำบลป่าคาครับถนนช่วงนี้นั้นเหลืออยู่2ช่องจราจรนะครับทำให้เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติได้มากยิ่งขึ้นนะครับพื้นถนนจะเห็นว่าเรียบเนียนเส้นจราจรชัดเจนนะครับ การขับรถก็ ไม่ต้องเร่งรีบนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้มีเพียง2ช่องจราจรเท่านั้น ปฏิบัติตามกฎจราจรเป็นดีที่สุดนะครับ ทางหลวงหมายเลข101นี้ถือว่าเป็นถนนที่ดีมากพื้นถนนเรียบตามมาตรฐานของกรมทางหลวงเส้นทางส่วนใหญ่โค้งอ่อนๆลัดเลาะไปตามแนวภูเขาผ่านหมู่บ้านชาวน่านที่เงียบสงบมีทิวทัศน์สองข้างทางสุดงดงามบางช่วงจะเป็นทุ่งนาโล่งมองเห็นดอยภูคาอยู่ลิบๆบางช่วง เป็นทางยกระดับเล็กๆผ่านลำคลองลำห้วยและสวนผลไม้โดยเฉพาะตอนเช้านะครับหรือว่าปลายฝนต้นหนาวเช่นนี้หมอกจะคลอเคลียตามแนวเขาเหมือนขับรถอยู่ในผืนผ้าสีขาวของธรรมชาติ จากอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับอำเภอต่อไปก็จะเป็นอำเภอท่าวังผา สำหรับอำเภอท่าวังผานั้นเป็นเมืองเล็กๆที่เต็มไปด้วยศิลปะและศรัทธา เมื่อเราเข้าสู่อำเภอท่าวังผาที่นี่เป็นเมืองเก่าแก่ริมแม่น้ำน่าน เต็มไปด้วยวัดโบราณและศิลปะไทยลื้อที่ทรงคุณค่า จุดแรกที่ไม่ควรพลาดก็คือวัดหนองบัว วัดไทยลื้อเก่าแก่ที่มีจิตรกรรมฝาผนังฝีมือหนานบัวผัน จิตรกรรมคนเดียวที่เขียนภาพปู่ม่านย่าม่าน ในวัดภูมินทร์นั่นเอง สีสันและลายเส้นบนผนังวัดหนองบัว ยังคงความงดงามแม้ ผ่านมาหลายช่วงเวลา อีกหนึ่งวัดก็คือวัดศรีมงคล หรือว่าวัดกง วัดที่ขึ้นชื่อเรื่องวิวทิวเขา เบื้องหลังสวยงามราวภาพวาด ระเบียงชมวิวหลังวัดสามารถมองเห็นดอยภูคาได้ชัดเจน เป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมของนักเดินทางทุกฤดูกาลนะครับไม่ใช่เฉพาะฤดูกาลที่ข้าวเขียวขจีเช่นนี้ และยังมีมหาเจดีย์พระพุทธเจ้า5พระองค์ที่ตั้งอยู่บ้านเมตตา เป็นวัดที่เงียบสงบร่มรื่นเหมาะแก่การแวะกราบไหว้และเติมพลังใจก่อนเดินทางไปยังอำเภอปัวนะครับเมื่อเราผ่านอำเภอท่าวังผาผมก็นำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับส่วนมากก็จะเป็นวัดมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังไปด้วยนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆผ่านมาแล้วอยากไหว้พระก่อนที่จะถึงจุดหมายในอำเภอปัวนั่นเองนะครับ ช่วงเวลาที่ผมเดินทางนะครับคือวันที่ 18 ตุลาคม 2568 และเป็นเวลาเที่ยงนะครับทำให้วันนี้นั้นเราไม่ได้เจอน้องหมอกมาลอยคอเคลียร์กับภูเขา แต่วิวสองข้างทางที่เป็นทุ่งนานั้นสวยงามมากๆนะครับเพียงแต่ว่าเราขับรถจึงไม่สามารถที่จะแพลนกล้องไปให้ได้รับชมได้นะครับ อยากให้เพื่อนๆนั้นมาเห็นด้วยตาของตัวเอง ว่า วิวสองข้างทางนั้นมีความสวยงามแค่ไหนอย่างไรนะครับ บางช่วงนะครับเราจะเห็นภูเขาอยู่เบื้องหน้ามันก็ทำให้การขับรถนั้นมีความสดชื่นมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เดินทางมาไกลจากกรุงเทพเมื่อมาถึงจุดนี้นะครับเชื่อว่า วิวต่างๆนั้น จะช่วยให้เพื่อนๆนั้นมีความผ่อนคลายได้ไม่มากก็น้อยนะครับ จากอำเภอท่าวังผานะครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมเราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอปัว เมืองแห่งภูเขาและสายหมอก จากท่าวังผานะครับใช้เวลาไม่นานเราก็จะเข้าสู่อำเภอปัว เมืองเล็กๆที่โอบล้อมด้วยภูเขาและท้องทุ่ง ถนนเริ่มโค้งขึ้นเล็กน้อยและลมก็เริ่มพัดเย็นสบายสองข้างทางเต็มไปด้วยไร่นาบ้านไม้และคาเฟ่ที่น่ารักเรียงรายกันอยู่มากมายนะครับ จุดหลักของคนที่มาอำเภอปัวนะครับเขาก็จะขึ้นไปบนดอยภูคาบนนั้นก็จะมีถนนลอยฟ้ามีวิวสวยๆให้เราได้รับชมได้ถ่ายคลิปได้ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ ในตัวปัวเองนะครับก็จะมีวัดชื่อว่าวัดภูเก็ต วัดภูเก็ต ตั้งชื่อตามบ้านนะครับบ้านเก็ตแล้วก็วัดนี้ตั้งอยู่บนภู จึงได้ตั้งชื่อว่าวัดภูเก็ตไม่ใช่วัดที่อยู่ในภาคใต้นะครับแต่อยู่ในเมืองปัวนี่เองนะครับหลังวัดมีระเบียงชมวิวที่มองเห็นทุ่งนาเขียวขจี และเบื้องหลังก็คือเทือกดอยภูคา เทือกเขาดอยภูคานะครับ ภาพเหล่านี้แหละครับที่ใครมาก็จะต้องถ่ายเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปให้ชมนะครับผมถ่ายมาแล้วเรียบร้อย นี่แหละครับวิวสวยๆเช่นนี้ผมถ่ายที่ระเบียงชมวิวที่วัดภูเก็ตนะครับ ก็ อยู่ในตัวเมืองปัวนะครับห่างตลาดออกไปประมาณแค่1 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นเองนะครับ วิวที่เห็นนั่นคือเทือกเขาภูคาครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม ภาพสีเขียวนั้นเขาบอกว่าถ้ามองแล้วจะช่วยให้เราหายเครียดได้นะครับ ตัดมาที่ถนนกันต่อนะครับสำหรับถนนในช่วงนี้เราอยู่ในอำเภอท่าวังผานะครับ อำเภอท่าวังผาจะมีถนนเส้นหนึ่งครับที่แยกไปที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานั่นคือทางหลวงหมายเลข1148เส้นนี้ก็จะผ่านผาช้างน้อยผ่านภูลังกา และก็มีจุดชมวิวภูเขาที่สวยงามมากนะครับทางหลวงหมายเลข1148เดี๋ยวผมจะให้ชมภาพนะครับว่าจุดที่พูดถึงนั้นคือจุดชมวิวตรงไหนนะครับ นี่แหละครับจุดชมวิวที่ว่าถ้าเพื่อนๆจะไปก็เลี้ยวซ้ายไปที่1148ตรงท่าวังผานี้ได้เลยนะครับ จากท่าวังผาครับมุ่งหน้าสู่อำเภอปัวนะครับจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ นี่ก็คือทางหลวงหมายเลข101นะครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมบางช่วงเป็น4ช่องจราจรบางช่วงเป็น2ช่องจราจรที่หัวใจมีตีนOnTheWayนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมในวันนี้นะครับ บทสรุปของทางหลวงหมายเลข101นะครับถนนเส้นนี้ถือว่า เป็นถนนสวยที่ไม่แพ้เส้นไหนในภาคเหนือ ทางหลวงหมายเลข101ไม่ใช่แค่ถนนที่เชื่อมเมืองน่านกับปัวเท่านั้น แต่มันคือเส้นทางที่เชื่อมหัวใจของนักเดินทางกับธรรมชาติเข้าด้วยกัน ถนนเส้นนี้พาเราเดินทางผ่านอดีตปัจจุบันและ ได้พบกับวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของผู้คนในการขับรถของผมวันนี้นะครับจากอำเภอเมืองจังหวัดน่าน ผ่านท่าวังผาและสิ้นสุดที่อำเภอปัว ผมได้เห็นทุ่งนาที่เขียวขจีเห็นภูเขาที่สวยงาม และคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้าย ขอคุณเพื่อนมิตรรักแฟนชมนะครับที่เข้ามารับชม การรีวิวทางหลวงหมายเลข101ของช่อง YouTube หัวใจมีตีน OnTheWay ตอนนี้ ผมมาถึงตัวอำเภอปัวแล้วครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ